วันนี้เหมือนเดิมครับ เขาโคกเขาปลาคือเก่า <laughs> โอ้อันนี้มันออกนอแล้วเนาะครับเนาะ
อืมสวัสดีครับ
โอ
ดาบวัดมาคือเก่านะสู่ไปลุยไปนี่ปลูกตาล
้ อื ม ปลูกตาลคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
ต่อจากคลิปก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะเอ่อต่อ้จากไอ้ที่หมายที่หมายเก่านะกลับมา
โอ ครับ อืม
เพราะว่าตาลมันเหลืออยู่สองสองถุง
ครับผม
เลยมาปลูกให้มันเบิด
โอ้ เมดเมดนี่ก็เอามาปลูกอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> เพื่อ เส้นทางสายเขียวเนาะ
นะครับ
ภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างเนาะ
ภาพและเสียงเป็นยังไงบ้างทางนู้นนะ
อืม
ตอนนี้ อากาศวันนี้โอ้โหแดดแจ๋เลย
<laughs>
แดดดีดีมื้อนี้ ปลูกต้นไม้ดีคือกัน
เมื่อ เมื่อนั้นมา เมื่อนั้นมาบ่ปานนี้เนาะ
บอบอ
เมื่อนั้น
มื้อนี้แดดดี
เมื่อนั้นฝนตกหากระเซ้าเนาะเมื่อนั้นเนาะ
แมนแมน อากาศเย็นเย็น
อืม
อันนี้แดดแดดเบิดมือรถนี่
อืม
ขุดหลุมแล้วเลยนี่แหละว่างเม็ดว่างเม็ดเลยเตรียมลงปลูกเลย
อืม
ง่าย
คุณหาขาวไว้สวยอยู่หากมัน
อ่ามันปงแล้วนี่
โอ้
กบเลย
โอ้แสดงว่านั่นมันสิแท่งไปเรื่อยเลยเนาะ
แทงไปเรื่อยยาวลงเลิก
คันบ่เอาออกจากถุงเนี่ยเนาะ
ลงเลิกเลยแหละประมาณเกือบเม็ดพุ่นละ
อืม ก็เพื่อสิออกจากถุงบ่ได้พุ่นแหล้วเนาะ
บ่ได้
มันสิแท่งทะลุถุงเลยเนาะ
ต้องว่างไว้กับทั้งนอกเอาขุยบักเผาแล้วกันผู้เพิ่นเพาะ
อืม
นี่แหละกันธรรมชาติมันก็คือกัน
ฮันเด สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เอฟเอฟซี
อืมทักทายเข้ามาได้เด้อ
ทางหนองบัวลำพูมาแล้ว
ทักทายกันเข้ามา
คุณ
น้องปองปายเฮา
คุณพ่ออหย่างเนาะ เออคุณพ่อสิทธิศักดิ์
เออมานั่นไอ้ไอ้ไอ้
<laughs> เออ
อยู่พุ่นละหนองบัว
หนองบัวลำพูเนาะ
อืมกินข้าวเที่ยงบ่หันไอ้ ข้าวเที่ยงแล้วบ่
<laughs> โอ
เฮ็ด้เลยกินข้าวเที่ยงไปแล้วมันบ่ายล่ะ
อืม <laughs>
มาปลูกตาลเหมือนมาปลูกตาลครับนี่แหละคุณวิโรจน์เพิ่น
พอดีอัน พอดีกินแซ่บจำนี่เวลาบ่าย
อืม ครับครับครับ ตาลมาเนี่ยสิปลูกมันเบิดนะ
<laughs> อืมโอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อืมเท่านี้ก็งอกงาม
ฝัง
อืม
ฝังลวด
<coughs> เลยเนาะ
เลยแล้วล่ะ
อืมอืมเรียบร้อยซ้ำนี่เนาะ <coughs> พุ่นน่ะ โอ้ยเม็ดมีแต่งอก
เบิดเรื่องไล่เด้ปลูกแล้วก็แล้วหันหลังลวดนี่
อืม อืมพุ่นน่ะ
ซอยเขาซื้อนี่ซอยเขาเห็นเขาหลอดเนี่ยเขา
อื
เจริญงอกงามได้ดีเขาก็มาซอยเขาขุดหลุมให้เขา
ม เนาะ
ปลูกให้เขาเนี่ยบ่ได้ปลูกให้ผู้ใดเด้อนี่ปลูกให้โลกเพิ่น้
โอ มีความสุขแท้อยากไปปลูกน้ำเด้ทางอำนาจคึมครับตอนนี้สวัสดีทั้งสองท่านโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม เออ ครับสำบายดีเด้อ
อ้าวเราอยู่อำนาจเนาะ
น่ะทักทายเขามาเด้อ
อื ม
คุณป้าเป็นไงเนาะทางคุณเนาะ
เออ อากาศคึมเพิ่นว่า โอ้ อำนาจอากาศคึม
นี่ สองขนมหน่อยก็ใส่สองเลย
อ๋อนี่ใส่สองเลยเนาะ
มันเป็นแฝดกันโลดนี่
อืม
ต่างคนต่างอยู่ดอกมันบ่ได้มาแย่งกันดอก
สารวัตรมาดอกนาคดอกนาค
โอ้นี่แหละผู้เพิ่นให้เม็ดมา
โอ้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออนี่ดาบมา
<laughs>
นี่แหละเม็ดเม็ดตาลที่ดาบมาให้มาเนี่ยมาปลูกแล้วเด้อ้มาปลูกแล้วเด้อนี่ขอบคุณหลาย
โอ อืม <laughs> โอ้
เนี่ยขอบคุณหลายๆนี่มาปลูกแล้วนี่ลงดินแล้วได้
โอ้ ลงดินแล้วเนาะ
ได้สองเที่ยวแล้ว เที่ยวที่แล้วปลูกไม่หมดเนี่ยมาปลูก้เพิ่มเนี่ย
<laughs> โอ
เที่ยวนี้ก็หมดแล้วล่ะ
อืม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับดับมะ
อืม ขอบคุณหลายดาบมานี่ สนับสนุนเมล็ดตาล
อืม ผู้ ผู้อันสนับสนุนอัน มามาตลอดมันบ่
แอน
โอ้
ได้เม็ดขึ้นมาก็เอามาจากเส้นนั่นแหละ
โอ้สุเที่ยวกะ อืม อุ้ยพุ่นน่ะ
นี่งอกหลายเลยนี่
งอกคักพุ่นน่ะ
นี่
อืมขาวงามแท้
งอก ปลูกปลูกน้ำกัวท่านนี่
โอ้ยเนาะ
นี่อัวสัวอยู่บางเนี่ยนี่
อืม โอ
นี่แหละ
้ คัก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  โอกาสรอดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะนี่เนาะ นี่หากเนาะ โอโอกาสรอดโอกาสเกิด
โอกาสรอด
<laughs> พร้อมเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ต้นไม้ต้นไหนที่ว่าปลูกแล้วงามอ่า
อืมโอ้เฮาเอาหากลงใส่จังซี่เนาะ
แสงสีขันหากมันออกนะ
โอ
เพิ่นก็สิ้แท่งไปต่อไป
อืม
ต้นไม้ต้นอะไรที่ปลูกแล้วโตเร็วเพิ่นว่าเพิ่นถามกัน
อืม
ต้นไหนที่ปลูกได้โตเร็วบ่มีต้นไหนที่โตเร็วดอกต้นที่โตเร็วคือต้นที่เริ่มปลูกต้นนั่นแหละ
เออ โอ
นั่นแหละโตเร็วที่สุด
้ ตัว
เริ่มลงมือปลูกก็คือต้นนั้นที่โตเร็วที่สุด้
โอ เออแม่นแน่เนาะครับ
ผู้ใดว่าสิจ้องสิปลูกสิทามือนั่นมือนี่ก็โอ้ยนั่นแหละบ่ใหญ่ดอกต้นต้นไม้ต้นนั้นบ่ใหญ่นั่นดอก
<laughs> ปลูกอยู่ถนนสาธารณะ
อืม
เมืองกาญบ่อพลอยครับผม
ทุ่งนานางหลอก
ภาพเสียงเสียงชัด
เออ
เมื่อนี่บทสะดุดที่อำนาจเจริญโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
สงสัยมือนั่นอากาศบ่ค่อยดีภาพเลยสะดุดเนาะ
อืมแม่
ครับผม
สัญญาณเน็ตบ่ค่อยดีก็นั่นแหละเพิ่นก็ดี
อ่า โอ้ขอบคุณครับที่ กดติดตามกดไลค์ โอ้พุ่นน่ะ
อืม
มีแต่ผู้อ่อน
มาเด้อ
มีแต่ผู้อ่อนซ่อนนำแต่เฮาเด้
มา มาเด้อมาเด้อผู้ใดว่างก็มาเด้อมาช่วยกัน
อืม
นี่เห็นบ่นี่เฮ็ดเพื่อโลกเด้อบ่ได้เฮ็ดที่เจ้าของเด้อนี่
อืม อืม
ถนนสาธารณะเด้อนี่บ่ได้โลกสวย
เออ โอ้บ่แม่นที่เจ้าของเนาะ
บ่บ่บ่ปลูกไปแล้วก็จักเพิ่นสิตายสิยังดอกก็ว่ากันปลูกได้ลงมือปลูกไปแล้ว
อืม ครับ
นอกนั้นก็ใส่เทวดาเพิ่นเลี้ยงหั่นล่ะเฮาก็บ่ได้มาถ่าหดน้ำหดในดอกเพราะว่าตาลเพิ่นก็ทน
เออ ครับ อื
นั่นล่ะ
ม
ปลูกไว้เพื่อโลกเพิ่นคนรุ่นหลังสิได้
อ๋อ อืม
เชยชมแน่นอนถ้าว่ารุ่นเฮาก็สิตายไปนานแล้วจักสิได้อยู่เบิ่งบ่บุ แต่ว่าก็สิได้เว้าผ่านสื่อตัวนี้ก็คือว่าหมายถึงว่านี่ล่ะให้ให้ฮู้ว่าได้ลงมือเฮ็ดแล้วเพื่อโลก
<laughs> โอ้ อืม
สำหรับผมดาบวัดกับคุณวิโรจน์เด้อ
ครับ
นี่แหละพี่น้องป้องปลายสายเขียวเฮา
อืม
พี่น้องสายปลาคนบ้าปลูกต้นไม้ กันบ้ามันก็ต้องบ้าให้สุดคือกัน
อืม
สิมาบ้าพ่อย่อยแยะบ่ได้เรื่องเด้
<laughs>
สิเฮ็ดแต่เพื่อเจ้าของเฮ็ดแต่เพื่อเงินเพื่อทองนั่นอย่าเศร้าเศร้าเศร้าจะไปเฮ็ดดอก
เออ เออเศร้าแม่นเนาะ
เออเฮ็ดเพื่อโลกเพิ่นซะก่อน
อ๋อ ต้องเพื่อโลกเนาะ
เฮ็ดเพื่อโลกเพิ่นซะก่อน
แล้วโลกเพิ่นจั่งสิให้เราคืนแม่นบ่
โอ้ยอันเพิ่นสิให้ขึ้นบ่ขึ้นกันแล้วแต่เพิ่นละมองหัน
โอ้
แต่ว่าขอให้เฮาได้เฮ็ดลงดินนี่เห็นบ่นี่
โอ
ผ้ลประโยชน์ที่มันสิออกมาเนี่ยมันโอ้ย
ครับ
มหาศาลซ้ำเฮาบ่อยากไปนับเป็นค่าเงินดอก
อื
อย่าไปนับเป็นค่าเงินค่าอันหมู่นี่
ม โอ
พุ่น้ เพิ่นใหญ่มาเฮาก็ได้โอโซน
ครับ
ต้นไม้เพิ่นใหญ่เพิ่นหยังมาเพิ่นก็ให้ได้อากาศบริสุทธิ์
อืม แม่นเนาะ
อย่าไปคิดเอาเป็นค่าเป็นเงินเป็นทองเป็น
เออ
ผลเป็นหยังก็ได้ปลูกซ้ำเพิ่นจะกินหน่วยตาลแล้วก็มีผู้ลางคน
ต้อง <laughs>
เว้าไป
เออ เออ
ขอให้ได้ปลูกลงมือปลูกซะก่อนจังสินี่เห็นบ่นี่ได้จับดินยั่งหมู่เจ้าน่ะพากันจับดินยั่ง
อืม เนาะ เออ อื
ได้จับดินจับดอนยั่งขุดหลุมขุดหยังปลูกหยังยั่ง
ม เออ
นี่แหละคือความยั่งยืนนี่ปลูกต้นไม้นี่บ่แม่นหยังสิไปยั่งยืนซ้ำเจ้าฝากธนาคารนั่นเงินมีแต่สิเฟ้อไปหน้าเด้อสิเว้าให้ฟัง
อืม เออเงินนี่เนาะ
เว้ยมันก็เฟ้อไปหน้าต้นไม้นับมือใหญ่ไป
อืม อืม
เฮาบ่ฮู้โตดอกซ้ำเฮาฝากเงินธนาคารน่ะ
อนาอนา
ราคาก็บ่ลดซ้ำปลูกต้นไม้นี่สิเว้าให้ฟัง
เออ อนาคตนี่เงินเอ่อสิเฟ้อเด้เนาะ
โอ้ยมัน
เงินสิเฟ้อสิบ่มีราคาเด้เนาะ
ปลูกต้นไม้มีแต่ใหญ่ไปหน้า
เอา สิเอาเงินไปซื้ออิหยังนำเขาก็โอ้ยบ่อันเอาดอกเขาว่ามีอยู่เขาว่าติ
อืม นี่ปลูกตาลนี่คือกันปลูกต้นไม้นี่คือกันมีแต่สิใหญ่ไปหน้า มีแต่ราคาสูงขึ้นไปหน้าเด้
<laughs> อืม อืมแม่นเนาะ
ต่อไปข่อยก็บ่ได้มาห้ามเจ้าได้เจ้าจะขึ้นเด้อตาลให้มันใหญ่มากคันมีลูกมีผลมาผู้ใดสิกินก็มาโลด
อืม เออ เออเนาะ
ข่อยปลูกเป็นสาธารณะเลยเด้นี่
อืม
จำคำเว้าผมไปโลดมื้อนี้นี่ผมปลูกเป็นเพื่อสาธารณะผมบ่ได้ปลูกไว้เพื่อเจ้าของเด้นี่
อืม ครับ ครับ
เอาไว้ให้โลกเพิ่นส้นรุ่นหลังเพิ่นเพื่อสิได้
อืม อืมเนาะ
นี่ล่ะ
บันทึกไว้เป็นความทรงจำเนาะ
เฮ้ยครั้งหนึง
วันนี้วันที่ ที่เท่าไหร่ครับประดับ
ห่วย
ที่สามเนาะ
เออ
สามที่สี่ สี่เนาะมันนี่เนาะ โอ้ยคือไวแท้
ลืมมือลืมเว้นแล้วเด้นี่เดี๋ยวเบิ่ง
ข้าวเดียวเนาะ ผมว่ามัน
เบิ่งวันที่ก่อน
ผมว่ามันสี่นี่ล่ะ
บ่เคยจำเลยมือวันวัน
สาม สามเมื่อวานนี้ผมว่า
วันที่สี่
ที่สี่เนาะโอ้ข้าวเดียว
วันนี้วันที่สี่พฤศจิกา
โอ้ แวบๆเนาะครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละเดือนแต่ละปี อันนี้ก็สิคือกันเนาะก็สิ
เห็นบ่นี่ คันเฮาบ่ได้ปลูกไว้นี่เห็นบ่นี่ก็เลยไปได้มื้อนี่ก็เสียเวลาไป่มื้อนึงแล้วได้คันเฮาคนเฮาเนี่ย
อากาศก็สิ แม น ครับ
นั่งหายใจถิ่มไปก็ซื่อก็บ่ได้มีประโยชน์ประโยชน์อิหยัง
แม่นสามารถปลูกไว้มื้อนี้อนาคตต่อไปก็สิข้าวเดียวคือกันเนาะ
ต่างแล้วเขาก็ยุ่งซี่แหล้ว
ครับ
นี่ดาบวัดปลูกไปแล้วก็ไอ้วิโรจน์ปลูกไปแล้วนี่ก็ยุ่งซี่แล้วนี่
อืม อืม
ต่อไปเขาก็แท่ง เขาใหญ่ขึ้นมาเขาก็ยุ่งซี่
อืม
เขาบ่ได้ไปเศร้าเด้ไอ้สิมาตีบ่ได้เศร้าใหญ่ยุ่งซี่แหละต้นไม้เอาแม่นบ่ล่ะข่อยเว้าเอาสิตีนบ่เอาใส่สองนั่น
ครับเขาใหญ่ ครับเออ <laughs> เออดีใจสองเนาะ
อืมมันมาโหลดว่าแฝด
เออ อืม
อ่า
อันเดเออ
เท่านั้นแหละ ไม่ยากอีหยัง
เนาะ
ปลูกต้นไม้
ฮ่า
อืมนั่นมึงเนี่ยน้อยๆก็ได้นะมึงเนี่ยนะ
เออโอ้ยพุ่นน่ะ
น้อยๆก็ได้แท่งนอแท่งหยังมึงเนี่ยน้อยๆหน่วยน้อยเนี่ยตาลตาลไข่อันนี้
ขาวแท่งยอดขาวอวยสวยอยู่ พอสิทธิศักดิ์เลิศศรีว่ารุ่นเฮาปลูกไว้ลูกหลาน บ่คิดฮอดบาดหน้าครับสาธุบุญนำเด้อทั้งสองเฒ่า
สาธุอ้ายสาธุ
สาธุสาธุขอบคุณคร
อย่างน้อยๆเจ้าก็ได้เห็นกับผมนี่แหัละอ้าย
บ
เจ้าละผู้หนึงที่ได้เห็นน้ำน้ำพวกผมเห็นอยู่
<laughs>
เป็นพยาน
ผู้อันผู้นี้ได้เนาะเพิ่นเป็นอัน เพิ่นเป็นอันอบตหั่น
นี่แหละทำงานอยู่อบต
เออ
มือสีมือสร้างศิลป์เก่งเด้ตัดแต่ติดตอกสติ๊กเกอร์อย่างนั้น
เออ โอ
เฮ็ดคอม้พิวเตอร์เก่งตัวเรา
อื
นี่แหละเดี๋ยวเสียสติ๊กเกอร์ให้เจ้า
ม โอ้เนาะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียให้วิโรจน์ไปติดรถนี่แหละกับฝีมืออ้ายเพิ่นนี่แหละ คนบ้าปลูกต้นไม้แล้วตัดเด่นแนบเนียนมาก
อืม โอ
ทุก้รายละเอียด
เรา เราฝีมือเนาะ
ฝีมือนั่นแหละติดผมติดรถนั่นแหละครับนี่อ้ายเพิ่นมาเฮ็ดให้
อื ม
งาม
อืม
มีหญ้ามีหญ้าใส่สอง
อืม
ถม บ่ได้ลำไรเด้ นี่เอาง่ายครับว่าเวลาเขาก็มีค่าไปนี่แหละเขาก็ได้ไปเฮ็ดแนวอื่นนะ
<laughs> เออเนาะ อืม
เรื่องชีวิตจะไปเฮ็ดให้มันยากหลายยากมันบ่แม่นหลุมห้าสิบเมตรกว้างห้าสิบเมตร
อืมเออคันเนี้ย เออ
ห้าสิบเซนนี่ยังไงโอ้
เออเช่าเลยติ
ก็เพราะว่าเศร้าแล้วนั่นแหละคือหลักวิชาการ
<laughs> หลักวิชาการจริง
ไอ้ดาบวัดนี่บ่วิชาการนี่ดาบวัดนี่ฝังนะขุดนี่นาจอบเดียวนั่นนี่ฝังนี่เห็นบ่นี่
เออ เออฟังเลยเนาะ
โอ้ยแล้วแต่บัดเดียว
อืม
เขาสมบูรณ์เขาก็ขึ้นของเขาเขาบ่สมบูรณ์เขาก็ตายไปเม็ดนั่นื
อ ม
เม็ดใดสมบูรณ์เขาก็เจริญงอกงาม นี่ถามว่าเบิ่งโลดมั้ย
อืม ครับ ปลูกต้นตาลครับสาวจัน
เบิ่งเม็ดหน่อย ใส่สองรถ
เออ ตาลไข่เนาะ
บ่ต้องไปแพงหรอกเม็ดพันธุ์เพิ่นอ้ายเพิ่นให้มาก็ได้ปลูกให้เพิ่นแล้วล่ะ
อืม อืม
สารวัตรมะเพิ่นให้สนับสนุนมา
<laughs>
ยามใดเราก็ให้มานะอ้ายก็ได้เพิ่นก็บ่ได้เอาหยังดอก
อืม
ให้มาเอาฟรีๆฟรีๆซื้อ ซอยกันสร้างโลกของสีสีสีเขียว
อืม
เพราะว่าตาลอีกอย่างหนึ่งเด้อมันก็เริ่มสิดับแนวไปเบิดแล้วเด้
อืม
บ่ค่อยมีคนปลูกเลยมีแต่คนกิน
แม่นเนาะ แม่นแม่นแม่นครับ
แล้วก็เชยชมเบิ่งกันไปซื้อแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละปีเด้เบิ่งต้นตาลซี่ให้เบิ่งไปถ่ายรูปก็มี
ครับ ครับ เออ
ก็แต่ว่าก็บ่ผู้ใดคิดว่าสิปลูก
<laughs>
นั่นนะ
แต่ว่าไปหาถ่ายรูปซื่อๆติ
ถ่ายรูปถ่ายหยังก็เห็นต้นเก่าก็เออเห็นต้นเก่าก็ซี่แล้วก็เล่าขานให้กันฟังว่าโอ้ต้นตาลคืองามแท้เพราะว่า
แล้วก็แล้วไปติ เออ เออ เออ
แต่ว่าบัดที่นี่ บ่มีคนหักมุกหักมุมบ่ว่าเป็นหยังคือบ่มีการปลูกกันหยังเพิ่ม
อืม ครับ อืม
บ่ว่าแต่ต้นตาลและต้นไม้หยังคือกัน
แม่นเนาะ
คันเฮาบ่ปลูกเพิ่มคือมีการ
<coughs>
มีการเฮ็ดลงมือทำนี่หาต้นไม้ต้นไหลมาเปิดปลูกเสริมปลูกหยังเอาบ่ต้องไปเริ่มที่เริ่มต้นจากไสดอกเฮาเริ่มต้นจากที่ทางของเฮาเองนี่
อืม ครับ อืม
ที่ทางอยู่ ขอให้มันมีดินน่ะนะเว้าง่ายๆบ่ต้องไปว่าสิบไร่ยี่สิบไร่ดอกจังเฮ็ดได้บ่แม่นเฮาเฮาฝึกนิสัยเฮานี่ล่ะปลูกโลดอยู่ที่ที่เฮามันมีที่เล็กที่น้อย
ครับ เออ อืม อืม ครับ
บ่จำเป็นต้องว่าเป็นปลูกตาลปลูกหยัง
อืม
ต้นไม้ทุกอย่างน่ะบักม่วงบักม่วงบัก
อืม
มีบางหยังที่เฮาปลูกไม้ผลนั่นเฮาก็สิได้กินไว้หมู่นั่นเฮาลองปลูกเบิ่งคันเฮาบ่เคยปลูกก็ได้
ครับ ครับ อืม
ปลูกไว้อยู่ไว้กินบ่จำเป็นต้องว่าสิไปมาปลูกป่าปลูกหยังดอกเริ่มต้นเฮาก็ปลูกไม้ผลนั่นล่ะ
เออ ครับ
ปลูกกล้วยปลูกหยังอะนำไปก่อนยุทธศาสตร์กล้วยๆนั่นใช้ได้ผล
<laughs>
เอากล้วยนำแล้วก็ตามด้วยไม้ป่าไม้หยังไป
ดีทุกท่านทุกหมองทุกบอล
เบิ่งเอาเนี่ย
พรนิพาว่าเยี่ยมเลยขอบคุณครับ
แก้วละซ้ำนี่
อืมเดี๋ยวโอ
ไปลำไรมัน้ เท่านั้นแหละ เดี๋ยวเพิ่น สิใหญ่สิโตของเพิ่นเอาเองดอก
<laughs>
นี่ เพิ่นอยู่ใต้ห่มนี่
ให้แล้วก็เขียวแล้วเนาะ
เออนี่เห็นบ่เนี่ย ดินเหนียวซ้ำเด้นี่เบิ่งนี่
อืม
จากมันทีบุได้ดอกทีมันทางซื่อดอกบ่เป็นทีเฮา ถนนสาธารณะเนี่ยปลูกไว้
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับที่กดไลค์กด ติดตาม กดไลค์ให้รับชม
ได้กันเด้อเข้ามาเบิ่ง มาเบิ่งมาแย่งกัน
ผู้ใดนอธนโชติ ธนโชติ
อยู่สกลบ่ธนโชตินี่แม่นบ่
ธนโชติ ดวงจันทึกบ่
อยู่สกลบ่ธนโชตินี่แม่นบ่นอคันจำบ่ผิด
เดือนจันทึก เห็นบ่
ธนโชติคันผู้นี้เพิ่นกับบ้าคือกันกับเฮานี่เด้
อืม บ่
โอ้ยไปหาปลูกที่สาธารณะคือกันนี่ก็ได้
โอ้ โอ้
นี่ก็ สุดยอดเล่าก็ได้นี่คันผ้มจำบ่ผิดนะธนโชติ
โอ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณธนโชติ
ปลูกต้นไม้
โอ้คันยุทธสกลกับบ้านผมเลยแล้วสัน
นั่นแล้ว
อืม
แม่นบ่มันอยู่สกลอยู่บ่ธนโชติทักทายเขามาเบิ่งดู
เพิ่น เพิ่นอยู่อำเภอใดเนาะ
อยู่อำเภอใดนอคันผมจำบ่ผิดนะสิน่าสิเป็นธนโชตินั่นแหละ
อืม ธนโชติ
แล้วก็บ้าปลูกต้นไม้คือกัน
โอ
แต่ว่าก็เฮ็ดเพื่อโลกอย่างเดียวคือกันนะปลูกที่สาธารณะโอ้เล่านั่น
้ สาย สาย สายเขียว
นายกย่องสรรเสริญคือกัน
อืม พี่น้องสายเขียวคือกันเนาะ
อืม
อืม
นั่นแหละ
โอ้หมดอีหลีเนาะแต่เฮามื้อนี้เนาะ
อย่างว่ามันได้ขุดหลุมมันก็เลยไว
แม่น
เอาเลยขุดหลุมน้ำก้อนน่ะนะมันเลยเลี้ยวแล้วไว้ปลูกปลูกเขาก็แค่โกยดินลงฝัง
<laughs> เอาหลายเติบอยู่
สองกระสอบถุงปุ๋ย
อ่า
จะเป็นรอยแม่ก็บ่เคยนับจักเทื่อดอกปลูกแล้วก็ได้ เดี๋ยวต่อไปคนสิได้จับโจทย์ค้านว่าดาวัดปลูกจักต้นบ่เคยนับ
<laughs>
นับเอาโลดนี่ถนนเส้นนี่ แต่มันใหญ่มากถามว่าเบิ่งเอาผู้เจ้าผู้ใดยังอยู่ผู้ใดยังบ่ตายนะ
อืม แม่นเนาะ ผู้ ผู้เขาเห็นก็โอ้ย สิสะอ่อนคือจังเฮากายไปนำทางแล้วเนาะ
บางหันก็มาถามนี่มีคนมาถามเนี่ยบางหัน
เออ
หมู่เจ้าเฮ็ดอิหยังแล้ววะ
<laughs>
มาถามว่าแล้วก็สิงงอยู่ไหมหมู่เจ้าเฮ็ดอิหยัง
ขี่รถไกลสิก็ได้
เออ สงสัยกันเลยเขามาเบิ่งปลูกอิหยังเพิ่นว่าสองเท่านี่
เออ หาเห็ดหรือหาหยังติคือมาหาอยู่นำนี้ติ
อืม อืม แล้วว่าปลูกตาลแล้วก็ที่แรกแล้วก็ ตกพอแล้วก็แบกปลูกโลดนี่หญ้าก็ได้นี่
ใจว่า อ
กืบไว้สิก็ได้นี่
ม นี่เนาะ
ทางมันขึ้นมามันก็สิ
เออ
ดันของมันเอาเองเก่งดอกเอาไปปลูกเด้อตาลนั่น
เห็นเนาะพี่น้องครับ ครับ เพิ่นนั่น <coughs> ยามนั้นเพิ่นก็เอาทุลงทุเรียนเด้เพิ่นมาบ้าน
อืม
เอาทุลงทุเรียนมา ผู้นั้นสั่งผู้นี้โอ้คนสั่งเพิ่นหลายคัน คันเพิ่นสิมาบ้านน่ะสิมีคนสั่งเพิ่นเอานั่นเอานี่มาให้แหน่เด้อ
ครับ
เพิ่นปลูก อีหยังน่ะเพิ่นว่ามักตาล
ทำดิน อ่าให้ดินเลี้ยงพืช
ตาลโตนด
ให้ดินเลี้ยงพืช
อืม
เห็นว่า
อืม
ดินมันสิเลี้ยงพืชเองเฮาบ่ได้ไปเลี้ยงมันแหละเฮาก็เพียงแต่ว่าซอยเขาซอยเขาให้มัน
อืม ครับ
เอาเม็ดเอาหยังมาฝังให้เพิ่นเกิดไว้
อืม ครับ
มีบ่เลาะบ่มี
ทางนี้ ทางนี้มีอยู่
ปลูกมาแล้ว
ปลูกแล้วบ่ โอ้ โอ้ปลูกแล้วเนาะห้วยผมก็หลงเลย หลงเลยมัก
โอ้มันก็หลายหลายบาทเนาะเฮาขุดมาได้หลายหลุมเด้อนี่
แม่น โอ้ยจนหลง
นี่ระยะห่างจากข้างทางนี่ทายเพิ่นเบิ่งเนี่ยนี่เห็นบ่นี่
อืม ครับ โอ้
ผมปลูกนี่นี่ใกล้ๆนี่ข้างทางนี่ห่าง
ย อืมนี่เนาะโอ้นี่เนาะ
เม็ดก็กลัวเวลาเขาตัดมันต้นมันก็ใหญ่แล้วล่ะก็สร้างดอก
ครับ
ผมบ่ลวกสวยดอกมองหัน ผมก็บ่ห้ามก็ดอกเขาตัดโลด
เออ
แต่ว่าอันดับแรกผมขอปลูกไว้ก่อน
เออเนาะ
ขอปลูกไว้ซะก่อนให้มันปลูกให้มันลงดินซะก่อน
รอดซะก่อนเนาะ โอ้ยผมว่าใหญ่มากเขาก็บ่กล้าตัดดอก
คืน แมน คืนสู่แผ่นดินหายากแต่เด้อตาล
อืม อืม
เพื่อสิได้กินต้นหนึ่งต้นหนึ่งเบิ่งเหยียบแก้วเด้อ
แม่น มันก็ ทางก็สิเป็นห่มเออคน เที่ยวไปเที่ยวมาเขาก็สิได้เช่าห่ม
ว้าย
ทางนี่แหละเนาะ
สิบสามสิบสี่ปีไปก็ได้กินหน่วยมัน
อืมโอ้ยเจ้าห่มทางอันต้นนี่ล่ะห่มดีเขาว่ะ
เห็นบ่นี่เห็นบ่มีต้นไม้เป็นได้ห่อนบ่หมู่เจ้าบัดนี้
อืมครับนะ
เป็นได้ใส่หมวกนะคันมีต้นไม้แม่นแล้วเย็นโดดเจ้ายางไปใส่
อืม
หงายก็ได้ความก็ได้เด้อนี่นี่หงายก็ได้ความก็ได้บ่จำเป็น
โอ้นั่นเนาะ
บ่มีหยังตายตัวหรอก
อืม
สิไปตายตัวเลยเนาะเพิ่นโลนลงมาจากต้นเพิ่นมันก็ยังขึ้นเอาเองต้นมะตาล
เออ <laughs>
บ่ได้มีว่าต้องหงายเม็ดความเม็ดบ่มี
เออ
เฮาเอาตามหลักธรรมชาติเพิ่นเลยปลูกเลียนแบบธรรมชาติเพิ่น
เพิ่นยัง เพิ่นยังซิกไปได้เองเนาะ
ใช่
<laughs>
เฮาก็ปลูกเลียนแบบธรรมชาติล่ะปลูกจังไดก็ได้
อืม อืม
ฝังไปเลย นี่มันต้องไปกดไปเกิดมันดอก
โอ้ สองถุงบักใหญ่
อืม
โอ้ยน่าพี่น้องเลย
คนเสียคนบ้าปลูกต้นไม้
<laughs>
เขาต้องมีทีมงานเขา
เอ อขนาดพี่น้องทั้งยโสกับมา
เนาะ มาเขามา
สวัสดีครับผม
มาเบิ่งพี่บ้าปลูกต้นไม้นี่
คุณพ่อทองสุข เอ้าอีหยังนี่ กล้วยไม้
เอ็งว่าอืมเขามาถิ่มบ่
จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองท่านเลย คนอีสานมาสร้างป่าตาลจากเมืองกาญสุดยอดจริงๆขอบคุณครับ
เอ้ยหาแล้วเว้า บ่ปานนั้นดอก ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาซื่อจำไปเด้อหมู่เจ้าหมู่ข่อยก็ได้จำกันนี่แหละ จำกันไปสักก่อนว่าเฮาได้ให้เฮ็ดครั้งหนึงเฮาได้เฮ็ดไปแล้วนี่เฮาได้ปลูกไว้เพื่อแล้วโลกนี่
เราได้ปลูกเนาะ อ๋อ เราได้สร้างป่าให้เพิ่นเนาะ
ซอยกันเด้อบ่จำเป็นต้องเป็นตาลเป็นหยังเด้อซอยกันปลูกต้นไม้นั่นอย่าที่เจ้าของซะก่อน
อืม อืม โอ้
ปลูกอย่าที่ที่ทางเจ้าของน้ำไห้น้ำหน้าปลูกไปซะก่อน
ต้น ต้นอื่นก็ได้คือกันเนาะครับเนาะ
เออต้นอื่นก็ได้
อืม
มือหลังจังขยายออกไปเขาปลูกแล้วเขาก็ขยายออกไป
อืม
ปลูกที่เจ้าของเต็มแล้วเขาก็ไปขยายไปปลูกที่สาธารณะไปซอยเพิ่น
อืมครับ
บ่ต้องให้หลวงเพิ่นมาประกาศดอก
เออ
ไปปลูกโลดน้ำ น้ำห้วยน้ำหนอง
เออ
ข้างสาข้างหยังที่สาธารณะนั่นเจ้าจังสิได้มีคนไปกล้าซอยปลูก
อืมปลูก เนาะ
ไผสิบ่มักต้นไม้ผมเรามักไปปลูกต้นไม้
เนาะ
มันก็ซุ่มก็เย็น
<coughs>
เห็นบ่นี่ดินเพิ่นดี จังซี่
อืมดินร่วนซุยดีแต่เนาะ
เห็นบ่นี่ ก็บ่ได้ไผได้มาเฮ็ดหยังมันได้ล่ะบ่ได้มาใส่จุลินทรีย์ได้ล่ะ
อืม
บ่มีไผเอาปุ๋ยหยังมาใส่มันได้นี่เห็นบ่นี่มันก็พัฒนาของมันดินนี่เฮาเบิ่งง่ายๆนี่
เจน เจนิดเอ่อสุราษฎร์ถามว่าปลูกตาลจักปีจึงได้ผลว่าซั่น
ปีหนึ่งได้เห็นใบอ่อนๆขึ้นมา
ปีหนึ่งนี่เนาะ
ใส่ระยะเวลาโดนเพราะว่าตาลมันเป็นพืชระยะยาวพวกหมู่นี่มันเทื่อสิใหญ่ได้กินลูกกินผลก็ประมาณเอ่อสิบสี่
อืม อืม อืม
สิบห้าปีครับ
สิบสี่สิบห้าปีหัน
อ่าแมน
ก็เข้าเดียวได้เลยเนาะ
ห่วย กันบ่ปลูกก็บ่สิบสี่สิบห้าแล้วกันบ่ปลูกจักเทื่อ
อืม เนาะ
คล้องกระถากันอยู่หั่นแหละก็บ่ได้เห็นจักเทื่อแหละ
<laughs>
มันนับแต่มือเด้อถามอยู่หั่นล่ะผู้ลางคนก็ถามนับอยู่ ปลูกจักปีสิได้กินสิได้เงินนี่คืออาการอาการเอาเงินเป็นตัวตั้งนี่มันก็สิลำบากก็สิเฮ็ดให้เฮาขี้คร้าน
เออ ครับ อืม
บ่ขี้คร้านจังได๋เนาะ
ครับ
ปลูกยามใดสิได้กินนั่นถามเลยตัวปลูกต้นปลูกป่าแล้วสิสิกินหยังนั่นสังเกตเบิ่ง
เออ เออ
ก็ลองปลูกมือต้นนั่น ปลูกกล้วยใส่เบิ่งดูใส่เงามันน่ะไม่ดูไม่แดงนั่นปลูกใส่แล้วก็เอากล้วย ไอ้ลอกดอกกระเจียวปลูกบักบัวบักอื้อใส่เงามันเบิ่งดู
<laughs> ครับ ครับ
บักพริกบักฮวงนี่ปลูกโฮมใส่กันมองหั่นน่ะเบิ่งดูมันสิได้กินหยังเอา
<laughs>
เอาต่อไปผมฟังเบิ่งดูพี่น้องป้องปายเฮา
ครับ
เอฟ ซี เฮา
เออ
คันบ่ได้กินไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรนี่ อันดับแรกเจ้าก็สิได้กินก่อนนั่นน่ะได้กินหยังบ่ฮู้บ่สามเดือนน่ะกล้วยก็ได้กินล่ะ
<laughs> ครับ <laughs> คุณพ่อ
ก้อนไม้ก้อนไม้ป่ามันสิโตสิใหญ่ไปนั่นผู้เจ้าได้กินกล้วยก่อนบ่แม่นบ่เอา
<laughs> แม่น
บักฮวงบักอื้อบ่นี่
แม่นเนาะ
อีลอกดอกกระเจียวนี่ปลูกใส่เงาเดียวกันนั่น
หวัด หวัดดีครับทุกท่านหวัดดีพี่ดา พี่ดารับชมอยู่อุดรธานีเป็นไดน้อภาพและเสียง พญายสิทธิศักดิ์เลือดศรีว่าอีกยี่สิบปีบ่ทันไปดอกรับรองเห็นคักๆ
อย่าเฝ้าตายเด้ออ้ายเด้อเจ้าอยู่น้ำกันซะก่อนบ้าน้ำกันซะก่อนอ้ายอย่าเฝ้าตาย
<laughs> อำนาจฝนกำ อำนาจฝนกำลังจะตกว่าซั่นโอ้ห่วยคือดีแท้
ห้วย อยู่เบื้องกลางขึ้นดีๆ นี่คันน้อยแดงมันยังบ่แก่บ่เน่าหลายนี่สังเกตเบิ่งนี่
โอ้ พุ่นน่ะ อืม
โลนจากต้นใหม่ๆมันสีเหลืองๆสินะตาลนี่เฮาก็มาได้มาเฮาก็บีจังสิโลดนี่
อืม เออ
เนี่ยแบ่งครึ่งแต่ว่า
ดีแบ่งเลย
ปกติแล้วตาลน่ะมันสิมีอยู่สามเม็ด
ครับ
ตามตามมาตรฐานตามธรรมชาติของมันน่ะนะพวกตาลหมอตาลหยังมันสิมีอยู่สามเม็ดสามในนะ
อืม ครับ ครับ
สายสารเอาสามในก็บีโลดนี่
อืม
บีเฮาก็แบ่งครึ่งหลุมละหลุมละหลุมละเม็ดใส่สิ
เออ
นี่โยนลงไปโลดนี่
ไปหลุมละเม็ดจังซี่เนาะ
นี่โยนโลดนี่
คันเฮาบิดแล้วเนาะ
เออโยนเลยโยนลงไปโลดนี่ฝังเท่านั้นแหละ
เออ
น้ำไห้น้ำหน้าเฮาเด้อทั้งอีสานเฮาน่ะไปปลูกเพิ่มไปแน่
อืม อืม
น้ำหัวน้ำสวนน้ำไห้น้ำหน้าน่ะปลูกไว้เป็นรั้วเป็นแนวเป็นแนวกันลมกันฝนเด้อกันพายุ
ครับ เออหั่นดิ
พวกงูนี่มีประโยชน์ตัว
อืม
แต่พอแต่แม่เฮาเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นไว้ตัว
อืม
เฮาหันบ่ปลูกเพิ่มย่านแต่เสียที่ให้ที่หน้า
นี่หลุมหนึ่ง <laughs>
ย่านแต่มันขวางอัน
เออ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาย่านอันไถ
อย่าแต่มันกรีดมันกะติ
เออ หากกันสิไปอัน ย่ามไถหุดไถหยังมันสิยากเพิ่นว่าแต่แท้มันก็บ่คือบ่ได้ยากนะ
เออ <laughs>
อีหลีตัว
เออเนาะ
ก็ไปเบิ่งไปหยังต้นใดที่มันขึ้นอยู่กันแท่หน้าไปสังเกตบ่หากมันก็บ่ได้ไปรบกวนเด้ล่ะ
<coughs> เนาะ ครับ ครับ ก็แฮ่งงามเนาะดินแถวนั้นก็เนาะ
มันก็อยู่ของมันจังซั่นมันเป็นหยังมันคืออยู่ได้เอ้า
ครับ
คันแท่หน้าเนี่ยน้อยนึงตะกี้ไปปลูกตาลต้นตาลมันขึ้น
อืม อืม
ปัจจุบันเพิ่นก็คืออยู่ของเพิ่นอยู่ถึงหน้าที่บ่จะว่าเอาปลูก
อืมแล้วซ้ำนี่ เออเออบ่ถึงเลย
ถึงบ่เอาวิโรจน์เพิ่นว่า
<laughs>
บ่เขาเจ้าฟังบ่ดู
อืม
ถึง สองสาม นาทีบ่ปลูกต้นไม้
ประ ประมาณ ประมาณสามวิ
เออเนี่ยเห็นบ่นะ
<laughs>
ตำฝันนะโลด
สามวินาที โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้ ท่านสสก็มารับชมขอบคุณครับผมคุณนะ
สองโหลดนี่
อืม นี่สองเนาะ
อืม
หน่วยน้อยเนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วละเม็ดก็ได้นี่สิเอาให้เบิดละมื้อนี่
อืม
เหลือซ้ำนั่นนึง
เออเหลือจังเม็ดเหรอพ่อดาบพ่ออยู่บ่นี่
บ่พ่อก็เท่านั้นแหละแต่พ่อก็จบเท่านั้นแหละ
นั่นบ่
ตามที่มันพ่อตามที่มันมีเมล็ดพันธุ์มีเท่านั้นเออ
โอ้ยหมดสองกระสอบครับวันนี้
เพียงแอดแซด
อื
เป็นพอห่ม
ม โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม ที่เข้ามา รับชม
เบิดแล้วล่ะ อืม
โอ้ยครับถนนเส้นนี้ครับ สวยงามงามขึ้นแห้งสีงามคักเนาะ
ครับนี่แหละข้างทางฝั่งนี่เพิ่นเพิ่นสิกว้างกว่าฝั่งพุ่น ทางระยะห่างเพิ่นสิกว้างกว่าเป็นทางตัดใหม่นี่แหละ
อืม <coughs> ครับ
เพื่อเพิ่นสิขยายทางก็อีกตั้งหลายปีดอกผมว่าทางเส้น
อืมแมนแมนเนาะ
หนึ่งเพิ่นก็บ่ค่อยเที่ยวหน้าทางเส้นนี่มันยังยังบ่ทันสมัยยังบ่คนยังบ่มาอยู่หลายเพราะว่ามันเป็นที่ระหว่างเป็นที่ทหาร
อืม อืม
มันเป็นทางตัดลัดไปสิไปบ่อพลอยไปบ่อพลอยไปสุพรรณได้ทางเส้น
ครับ โอ้โอ้บ่พ่อยนี่ไปทางนี้บ่
ไปทางนี้แต่ว่ากันทางสิไปไปนี่ไปไปถึงสามแยกสามแยกไฟแดงนี่ก็สิไปขวาไปท้องพระภูมิสังขะไซโยกไปได้นะ
โอ้
นี่แหละ
คุณสิทธิศักดิ์ว่าสองกระสอบคือสิร้อยกว่าเนาะ
แม่นอยู่ดอกอ้ายสิคือสิได้อยู่ดอกแต่ว่าก็บ่เคยนับจักเทื่อ
เออ ครับ
ได้มากก็ฝังฝังเลยได้มากก็ปลูกได้อยู่ดอก
ได้ ได้อยู่ดอกเนาะร้อยร้อยสองร้อยได้อยู่ดอก
ครับ ถึงว่าอีกอย่างนึงมันก็เม็ดน้อยน้ำสิได้ถึงคือถึงอยู่ดอก
ครับ
นี่ล่ะ
อืม
ก็ซอยโลกขึ้นไป บ่ได้เฮ็ดเพื่อเพื่อไผดอก
อืม
เพื่อดาบวัดก็บ่ได้เพื่อดาบวัดดอกคือ
เออ
คุณวิโรจน์ก็บ่ได้เพื่อคุณวิโรจน์ดอกเฮ็ดเพื่อโลกเพิ่นไป
ครับ เนาะ
นี่เฮ็ดเพื่อโลก
แม่นแม่นเนาะ
ที่ก็บ่เป็นที่เจ้าของเด้นี่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการฝึกนิสัยการปลูกต้นไม้เฮา
อืม
ฝึกการปลูกต้นไม้เฮามันให้มันเป็นนิสัย
ครับ อืมซ้อมมือไว้นำเนาะ
ซ้อมมือไว้เทื่อไปถึงที่ถึงเวลาถึง เวลานั้นเฮามาเฮาก็ไปปลูกในที่ของเฮา
อืม
มันก็สิได้มีประสบการณ์เพิ่มพูนขึ้น
แม่น แม่นนะครับ
หนึ่งก็ได้ซอยนี่ อันดับแรกนี่ที่สำคัญที่สุดก็คือซอยโลกเพิ่นนี่แหละ
ครับ
ไปซอยโลกนี่
อืม
มันเกิดมันใหญ่โตขึ้นมามันก็ได้ ได้อากาศได้โอโซนได้ภูมิทัศน์ได้ธรรมชาติกลับมา
อืม ซอย
จากตาลมันว่ามีไผปลูกกันนี่มีคนปลูกขึ้นมาก็ได้มีตาลเพิ่มขึ้น
ซอยโลกก่อนแล้วโลกเพิ่นก็ยังสิซอยเฮาทีหลังเนาะ
ต้อง เพิ่นซอยอย่างเดียวล่ะเอาง่ายๆ
อืม ครับ
โลกเพิ่นสิซอยเฮาก็คือว่า ดินสิเริ่มดีกลับมาธรรมชาติสิเริ่มกลับมานี่แหละคือโลกคำว่าโลกซอยเฮา
อืม ครับ เออ ครับ
บ่แม่นว่าคำว่าโลกซอยเนี่ยบ่แม่นสิเป็นโลกสิให้เงิน
ครับ
ธรรมชาติก็เริ่มดีจากที่ร้อนๆก็เริ่มกลายเป็นลมเป็นเย็นนี่เนาะ
อืม อืมแม่นเนาะ
สำหรับมื้อนี้เนาะเฮาก็
ครับ
วิโรจน์สิมีหยังฝาก เอฟ ซี บ่ล่ะ
โอ้ฝากเอ่อติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อครับเอ่อถ้าเบิ่งคลิป
ครับ
หน้าต่อไปว่าดาบวัดกับผมสิไปปลูกอิหยังอยู่ทางใด
อย่าว่าไปปลูกหยังเถอะสิไปบ้าหยังบ่งใด สิไปบ้าเฮ็ดหยังอีก
<laughs> เออสรุปสรุปแล้วเนี่ยผมบ้าบ้าแล้วแมันบ่เนี่ย เพราะว่าจังได๋เนาะ <laughs> มาปานนี่แล้วเนาะ
ครับ เอา
<laughs> เอา
ตอนนี้แหละเนาะ
เอาท้ายนี่อันอันดาวัดเด้ฝากหยังแหน่อืม
นี่แหละ รักโลกเนาะคนเฮาก็รักโลกนี่แหละ
ครับ ครับ รักโลก
เริ่มจากมือเฮานี่แหละเริ่มจากสองมือของเฮานี่แหละรักโลกคำว่ารักโลกก็ได้เฮ็ดหยังก็ได้นี่
ครับ ครับ
สร้างคุณงามความดีบ่ว่าสิเป็นหยังก็สร้างปลูกต้นไม้นี่ก็มีมีค่าหลายการปลูกต้นไม้นี่
ครับ อืม
บ่ว่าปลูกให้เจ้าของบ่ว่าปลูกให้โลกเพิ่นแหละก็ได้ลงมือปลูกมันก็มีประโยชน์หลาย
แม่นเนาะครับเนาะ
ทำคุณงามความดีเอามือเฮาก็ไปทำคุณงามความดี
อืม
ย่าไปหยิบแก้วเหล้าขึ้นมาใส่ปากนะคือบ่ได้มีผู้ใดสอนเนี่ย
เออ
อันนี้ยกตัวอย่างบ่ได้ว่าผู้ใด
<laughs> เออ
นี่ความชั่วเฮาก็เฮ็ดได้
<chuckles> ครับ
ปัดที่นี่เป็นหยังความดีที่ว่าเอามือไปหยิบ
<clears throat> อืม
ขุดเอาจอบไปขุด
เออ
หลุมปลูกต้นไม้นี่เป็นหยังเฮาคือเฮ็ดบ่ได้
เออแม่นนั่นแม่นนั่นแหละเนาะ
ฝากไว้เท่านั้นแหละ สวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ <laughs>